คุณไอไปอยู่บ้านผมก่อนไหมครับ มีทั้งผมแล้วก็คุณพ่ออยู่ ปลอดภัยแน่นอนครับ
สบายแล้วไอเอ้ยมีทั้งสารวัตรและผู้การอยู่ด้วยนะเนี่ย
ใจคอพี่ให้ฉันไปอยู่บ้านเดียวกับผู้การสารวัตร
แต่อย่าว่าแต่แกเลยเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ย มีใครอยู่กับผู้การได้เกินสิบนาทีบ้าง ไม่มี <laughs> นี่ไม่ใช่แค่พวกเรานะแม้แต่นี่ลูกแท้ๆยังอยู่กับผู้การไม่ได้เลยมึงจะมาสะกิดอะไรเนี่ยกูยังเมาไม่จบเลย
ไม่เบาพี่
จะเบาอะไรเล่าก็อยู่กันแค่นี้เออ นี่ผมผมก็สงสัยอยู่อย่างนะ ผมไม่เคยเห็นผู้การยิ้มเลยเอาจริงอะนะวันๆเนี่ยทำหน้าเก๊กเนี่ยงานเงี้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ ถ้าผมเจอผู้การนะผมจะเล่นมุกเอาให้แบบเก๊กไม่อยู่อะ ให้เป็นไง <laughs> ให้เป็นไง
ในมุกอะไรลองเล่นสิ
อ้าวอยากรู้อยากรู้ <laughs> เอ่อเอาอันนี้ไหม มะม่วงอะไรเอ่ย ซุ่มซ่ามเฉลย มะม่วงตกล่องแป้มแป้มแป้ม
เขาเรียกมะม่วงอกร่อง
เอ้ารู้ได้
อยากอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย